ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
โห โหถอดไปเลยนะว่าการ์ดใบสุดท้ายของผมเนี่ยโคตรจะตึงแบบว่าสุดที่สุดใน deck แล้วอ่ะ
ทำไมครับ
จะบอกว่า ครับผม
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาโอเคครับวันนี้เจอกับ
มา
UNBOX กล่องจาก DEX นะครับก็คือเป็นกล่องของการ์ดวันพีซนั่นเองที่เขาส่งมาให้ Kiss and Kiss ขอบคุณมากครับผมขอบคุณจริงๆเราก็จะมาเปิดกล่อง UNBOX จาก DEX อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยเกียร์ห้า
อุ้ย เกียร์5ไม่ใช่เกียร์ถอยนะครับเกียร์5
เฮ้ยโหเวอร์ชันล่าสุดเลยเนี่ย
เวอร์ชันล่าสุดเขาเพิ่งส่งมาให้รีวิวเนี่ย
เออ
ดูพี่เกียร์5 ดีไซน์แบบว่ากล่องก็สวยนะ
สุดยอด ใช่รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่เหมาะมากเลย
สวยแบบ มีรอยปาดตรงนี้ด้วย
อ่า
แกะไงวะโอ๊ต
ไม่รู้
เราจะข้างในเป็นการ์ดวันพีซซะด้วย
อ่า
ทำไมพี่ญี่ปุ่นไม่มาเนี่ย
เหมือน เออเหมือนเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นการพี
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโห เป็นแพ้เหรอ
เป็นแพ็คเลย
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะขอ บีฟงานแป๊บนึงคุณโอ๊ตรีวิวรอครับ
โอ้โห
ว่ารายละเอียดงานเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยครับว่าไอ้สำหรับการ์ดวันพีซเนี่ยไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบซองกาชาแบบนี้เออถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราจะมีส่วนแบ่ง
ใช่ แบบว่าในซองอ่ะถ้าเปิดออกมาแล้วมันมีแบบว่าลายที่แบบ
อืม
limited หายากด้วย
ใช่เออ
ทั้งลูฟี่แบบ Red Hawk มีทั้งแบบว่าร่างเกียร์5จะหายากเป็นพิเศษแล้วก็รอก็จะหายาก
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็คิดก็หายาก
เออแต่ว่ามีแน่นอนแหละเออเพราะมันเป็นแบบเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
สามตัวนี้หายาก มีแน่นอน เอาพูดไปมาเปิดสิครับคุณโอ๊ตครับรอเลยครับใช่ครับผมแกะเลย
เอาเปิดเลยเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยโอเค อ่ะกำเชิญเชิญแบบว่า
มา
เฮ้ยจริงเฮ้ย
ขอดูทีละการ์ดสิเปิดให้คุณแล้วคุณโอ๊ตสามารถเปิดทีละการ์ดให้ผม
เจอการ์ดนะครับ เฮ้ย ได้ได้ได้
ได้เลยได้เลย ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
โห โหแค่ข้างหลังก็เทพแล้ว
ขอดูให้หน่อยให้ดูหน่อย
อ่า ปกติแล้วมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับครับ อ๋อเฮ้ย
เป็นเจ้าหญิงเชอรี่
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเชอรี่ที่เป็นแบบของคุณแคระ
เจ้าหญิงเชอรี่ จากภาคเดโรซานเองเฮ้ยแต่สวยนะ
อ่าโอเค อืมใช่ใช่ใช่แล้วสีลุงด้วย
รู้สึกว่าคุณภาพดีอ่ะ
เออ
ไม่เหมือนกับอัน
เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิอย่ามาเปรียบเทียบสินค้า
เฮ้ยไม่มันน่าจะล่าสุดด้วยแหละ
ปึ๊บนี่ทำตัวเหมือนคล่อง
อันนี้ในภาคเกาะลอยฟ้า
ก่อลอยฟ้า
ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แหละ
<laughs> จำไม่ได้แต่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ กิกี้ปุ๊บปุ๊บ
เอา
อ้าวชอปเปอร์
เอาชอปเปอร์ แล้วเป็นชอปเปอร์นินจาด้วย
ใช่ในล่าสุดของอนิเมะเลย
เหลือสองแผ่นสุดท้ายแล้วคุณนัทเลือกจะเอาไหนซ้ายหรือว่าขวา
สายก่อนครับ
ซ้ายก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
จะบอกว่า
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
มาริชัว
ไม่ไม่จัวเหรอมันมีสถานที่ด้วยเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผม
เป็นอะไรครับคุณโอ๊ต ลูกน้องของโดฟามิงโก
อ่า
ที่เอามาจูบ
โอเค
ขออีกสักซองหนึ่งสิครับคุณโอ๊ต
อ่าได้ครับผม
ต่อมาผมจะเป็นคนทายคุณโอ๊ตแล้วกัน
อ่าจัดไป
นี่โบรกเกอร์นะฮะซองสวยจริงๆ
อ่า <laughs> จริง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 
ซองสวยคือแบบว่าเป็นพี่ร่างเกียร์5
ใช่แล้วตัวหนังสือมันแบบเป็นไฟขึ้นอ่ะเหมือนกับแบบเพนมิกะเลย
ใช่ ผมเคยซื้อมาเล่นแบบกล่องก่อนมันจะรู้สึกว่าอันนี้คุณภาพเยอะกว่าเลยนะครับ
อ่า
ความนี้นั่นเอง
หลับหลับแล้วหลับแล้วแบบเพี้ยนเฮ้ย
ใช่ ต่อไปเป็น
โอ้ไอ้เกาะลอยฟ้าอีกแล้ว
เกาะลอยฟ้า อ้าว
อ๋อ
ราชาของน่าจะแบบเพิ่งมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอบคุณลูกค้ามากครับขอบ
อ๋ออ๋อคืออ๋อมีซีนในมังงะด้วยเออไม่ใช่แค่ตัวละครไม่ใช่แค่สถานที่แต่ว่าคือมีแบบว่าเป็นฉากแอคชั่นจากในมังงะก็โผล่มาด้วย
ใช่ ต่อไปจะเป็น รู้จักตัวละครตัวนี้ไหมครับคุณโอ๊ต
อ่ารู้จักครับผมแต่ว่าพูดตรงๆจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเออมอลลี่ใช่ไหมมอลลี่ที่เป็นเขาเรียกว่าหนึ่งในแกนนำของคณะปฏิวัตินี้
มอลลี่ ใช่ ใช่ใช่
ซื้อมาสะสมหรือว่าซื้อมาเล่นก็ได้หรือว่าใคร่ได้แบบของ
ใช
rare มากๆอย่างเทพเจ้านิกะอะไรเงี้ยก็เอาไป trade กับคนอื่นได้อย่างเงี้ยเออถือว่า
ใช่
<laughs> เป็นการลงทุน
ถึงผมจะไม่รู้กติกาก็ตาม <laughs> ว่าเขาเล่นกันยังไง
เออ
แต่น่าจะแบบสะสมเพราะอีกหนึ่งซองอะคนละหนึ่งซองแกะดูเผื่อเจอ
อืม อ่าได้ได้ได้แกะแต่มันก็ไม่ซื้อ
อ้าวใบแรกของผมคือฉากที่ตอนที่แบบว่าซาโบะสู้กับจีซัสเบอร์เจ็ดในเดโรซา
อืม ใช่แล้วคือ
ในสังเวียนด้วย
ตอนปลอมตัว
ของคุณโอ๊ตแหละครับ
โหของผมมานี่คือเป็นทหารเรือครับผม
กิกกี้เบอร์2
อ๋อ
ไม่รู้จักอันนี้ผมอันนี้คือตัวละครที่ผมคิดว่าคุณโอ๊ตน่าจะไม่รู้
อ่าตัวนี้ใครอ่ะคนแคะหรือเปล่า
แน่นอนว่าคุณโอ๊ตไม่รู้จัก
เฮ้ยใครอ่ะเฉลยก่อน
มาจากโผล่มาจากในเป็นตัวละครที่อยู่ดวงจันทร์เอเนลขึ้นไปแล้วไปเจอลูกน้อง
อ๋อ ไอพวกหุ่นยนต์ที่แบบว่าโดนฟ้าผ่าแล้วชาร์จแบตอะนะ
หุ่นยนต์ ใช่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 
อ๋อผมจำได้ผมจำได้แล้ว เอ
<laughs> โอเคประมาณนี้
อนั่นน่ะสิ
ในเกาะท้องฟ้าตัวละครตัวนี้
<laughs>
รู้จักกันไหมฮะ
ไอเจ้านี่ใช่ลูกน้องของเบลามี่ไหมครับ
ใช่ใช่
เผ่ามังกรฟ้าแล้วผมอันนี้เป็นอะไรสักอย่าง
อ้าว เซนไม่รู้จักครับรู้จัก
ไม่รู้จักครับผม
อยู่แต่จำชื่อไม่ได้
เนี่ยคุณเออ
ก็คืออุซปในภาคของ
วาโนคุนิ
วาโนคนนี้
อ่าก็คือฉากการปะทะกันระหว่างโซโลกับพิก้านั่นเอง
พิก้า เป็นโรบินในภาคที่ว่าก่อน
โอ้
time skip 2 ปี
อ่าเป็นนักโทษใช่ไหม
ช่วงที่เป็นนักโทษเจอคุมะตบปิวไปแล้วก็กลายเป็นนักโทษขึ้นมา
เออแต่ว่า หนูน้อยคนนี้ครับผมหนูน้อยที่
หนูน้อยหมวกขาว
เออหนูน้อยที่อยากตายอุ้ย
เจ้าหญิงมันเชอรี่อีกแล้วครับ
อ้าวเฮ้ยคุณเจ้าหญิงทำไมคุณแบบแรงกันขนาดนี้เนี่ย
เออ ทำไมเจ้าหญิงมันเชอรี่เป็นลูกรักหรือเปล่า
เออลูกบอกเลยนะว่าการ์ดใบไทยผมเนี่ยโคตรจะตึงแบบว่าสุดที่สุดใน
อ่า
deck แล้วอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเป็นการ์ดระดับ SR ใบแรก
อ๋อที่แบบเพิ่งจะเจอ SR
เออ CP0 รับรุจินั่นเองโอ้เป็นไง้วิบวับวิบวับเลย
โอ วิบวับวิบวับวิบวับเลยโอเคครับถือว่าน่าสนใจมากถ้าอยากซื้อมาสะสมครับ
เออ เฮ้ย ใช
ก็สามารถไปดูใน
่
shop ของ DEX ได้เลยว่ามีคอลเลกชันไหนบ้างที่เพิ่งเข้ามานี่จะเป็นคอลเลกชันล่าสุดเลย
อืมใช่มันก็มีทั้งแบบว่าฉากในมังงะ art ใน art เฉพาะแล้วก็มีสถานที่ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมีแบบว่าพวกตัวละครที่มาจากบิบเบิลการ์ดแบบว่าพวกเนื้อเรื่องเสริมอะไรพวกนี้ก็มีให้ด้วย
ใช่ อ่า เรื่องเสริมก็มี
ใช่ คุ้มครับผมว่าคุ้มแน่นอนถ้าไปซื้อ
คุ้มครับถ้าซื้อแบบสะสมอ่ะคุ้มแน่นอน
เออใช่ใช่
สักกล่องก็ได้สักกล่องก็ได้
อืม อยากมันมีของอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างนี้เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย
ใช่เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ลิขสิทธิ์แท้ของบันไดครับผม
ครับผมเย
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณคุณโอ๊ตมากสำหรับวันนี้ที่แบบมารีวิวของจาก
้ ครับผม
DEX ด้วยกัน
ขอบคุณคุณนัทด้วยครับผม
ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับคุณโอ๊ตครับ
<laughs> ก็
ขายให้ทุกช่องทางครับผมบอกเลย
โอ้โหกว่าคุณนัทจะลงคลิปนะผมจะลงคลิปหรือยังไม่รู้
เอ้ยผมลงไวมากเลยคลิปช่องนี้
ก็นั่นแหละปัญหาผมอะลงช้า <laughs> โอเคครับผมก็ฝากติดตามนะครับผมกับช่อง OAT Studio ครับผมก็เดี๋ยวจะฝากแปะลิงก์คุณนัทเพราะว่าเพิ่งทำช่องมันก็อาจจะแบบว่า search ไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ใส่
เด็กปั้นผมเองครับผมเอามาปั้นนะเนี่ยผม
<laughs> เออเนี่ยนี่มันแบบว่าพยายามแบบว่าเฮ้ยเป็นนายตัวเองดีโอ๊ตเออมึงสร้างตัวแล้วมึงเก่งนะเว้ยเงี้ยโอ้ก็โอ้โหตอนนี้ก็
อ่า อืม เออ
อ่ะโดนหลงผิดแล้วเลยหลงผิดมากับคุณนัทแล้ว
อ่า ใช่
<laughs> โอเคครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเจอกัน
บ๊ายบายครับ
โอเค